อุ๋ยทำเป็นฟิตสวัสดีจากอเมริกานะคะ มาค่ะวันนี้ก็จะพาแปลงร่างอีกตามเคยนะคะ ใครชอบลุคนี้ตามมาเลยค่ะตามมาเลย เตรียมผิวหน้าแล้วก็มาลง ครีมกันแดดนะคะ ลงครีมกันแดดให้ทั่วหน้าเลยนะ เพราะวันนี้เราจะไปงานกลางวันนะคะ เป็นลุคสบายๆนะคะ วันนี้นะแต่งง่ายๆนะ เราไป primer lip primer นะคะ ใครไม่มีก็นี่แหละค่ะวาสลีนอีฉันก็ใช้วาสลีนเหมือนกันนะคะ ประหยัดดีค่ะ กระปุกเดียวใช้ได้เป็นปีนะคะ ต่อไปเนื่องจากว่าอายุอานามเราก็เยอะแล้ว เราก็จะมากลบรอยหมองคล้ำใต้ดวงตาสักหน่อยนะคะ ด้วยลิปสติกนี่แหละ ลิปสติกที่เรามีนี่แหละ ใครมีอะไรใช้อันนั้นนะจ๊ะที่รัก หรือใครมี corrector ก็ใช้ได้นะคะเรามาผสมครีมรองพื้นกันนะคะอุ๋ยใช้ครีมสองสีนะ ครีมรองพื้นสองสีนะ ผสมเอาค่ะ อยากได้เข้ม อยากได้อ่อนแค่ไหนผสมเอาหลังจากที่ลงครีมรองพื้นแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์นะจ๊ะ ลงคอนซีลเลอร์บริเวณ T-zone นะคะที่รักนะ ลงไปแล้วเราก็จะเกลี่ยเกลี่ยลักษณะนี้นะคะ มันหน้าเราก็จะมีมิติคือสว่างตรง T-zone นะจ๊ะที่รัก ทีนี้เรามาเก็บคิ้วหน่อยนึง มาเกลี่ยเกลี่ยคิ้ว เดี๋ยวเราก็จะค่อยค่อยมาเขียนให้มันเป็นรูปเป็นร่างอีกทีนึง อันนี้จัดทรงมันก่อนนะคะที่รักนะ นะ คนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะคะ อายุมากไม่ใช่ปัญหานะจ๊ะที่รัก อีฉันก็ 40 บวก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 แล้วนะคะ เราก็ยังสามารถแต่งหน้าให้บ้องแบวได้อ่ะเรามาลงอายแชโดว์กันเลยค่ะ วันนี้ไม่เข้มมากนะคะ แต่งสบายๆนะ พอดีเหลือบไปเห็นถุงพลาสติกที่อยู่ข้างๆ ก็เอามาเป็นตัวช่วยซะหน่อยนะคะ <laughs> แต่งหน้ากับดิฉันไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ มีอะไรใกล้มือใช้อันนั้นนะจ๊ะที่รักนะ ใช้อายแชโดว์กรีดเป็นกรีดนำร่องอายไลเนอร์ไปก่อนนะจ๊ะที่รัก แล้วค่อยลงอายไลเนอร์อีกทีนึงมันถึงจะง่ายนะจ๊ะที่รักนะ เพราะถ้าคนไม่ถนัดเนี่ยถ้าลงอายไลเนอร์เลยเนี่ย บางทีก็เลอะโน่นนี่นั่นใช่ปะล่ะ ถ้าเราเอาอายแชโดว์ลงเป็นร่องไปก่อนอย่างเงี้ย เป็นแนวทางไปก่อน มันก็จะทำให้ง่ายในการกรีดอายไลเนอร์ก็ตามรอยที่เราทำไว้นะคะทำทั้ง inliner อายไลเนอร์เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ เป็นใช้ ไอายไลเนอร์แท่งเดียวนี่แหละ ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เอาตามนั้นเลยนะจ๊ะที่รัก ทำให้มันเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ ดูว่า ความกลมโตความเฉี่ยวความเรียวของตาของเราอ่ะมันเท่ากันไหมมันดูดีไหมนะคะ แล้วทีนี้ก็เอาแปรงมา blend ๆนะคะ เอาแปรงแต้มสีน้ำตาลที่เราใช้ทาเปลือกตาลงมา blend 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 ข้างล่างหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เอา อายไลเนอร์ที่เป็นสีขาวนะ มากรีดเพื่อความเขาเรียกอะไร มีแฟนซีเล็กๆ แบ๊วๆหน่อยๆ แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเขาทำกันนะถึงแม้อายุอานามเราจะมากโขแค่ไหนก็ตามเราก็สามารถทำให้ตัวเองเป็นวัยรุ่นได้นะคะมาลงสีค่ะที่รักค่ะ ลง Blush on นะคะ blush on stick นะคะ ก็ลงไปเลยค่ะ โหนกก้งโหนกแก้มลงให้มันเป็น contour เห็นไหม <laughs> ลงแบบเป็น contour ลักษณะนี้ไปเลยนะจ๊ะที่รักใช้ลิปสติกเอ้ยไม่ใช่ลิปสติกสิ blush on stick ทำไปก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือยังไม่ได้ลงแป้งใดๆเลยนะที่รักนะ อ่ะทีนี้เรามาเหลาดั้งกัน คือตัวเหลาดั้งนะอุ๋ยก็ใช้แป้งนะ ใช้เป็นแป้งผสมครีมรองพื้นเป็นแป้งแข็งนะคะที่รักนะ สีเข้มนะ อุ๋ยจะใช้แป้งเป็นชอบใช้แป้งเป็น contour แทนครีมนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้งอะเรื่องของเรื่องเราจะได้ไม่ต้องลงแป้งมากมายในใบหน้าเรา เนื่องจากว่าใบหน้าเราคนมีอายุแล้วอะเนาะ มันก็จะมีร่องรอยหลืบไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโปะแป้งลงไปมากๆ มันก็อาจจะตกร่องได้ในระหว่างวัน เวลาเราหัวเราะ เวลาเรายิ้มใดๆอะไรเงี้ย ถ้าลงแบบเนี้ยมันก็เหมือนลงแป้งไปในตัว แต่เพียงแต่ว่าสลับสีเท่านั้นเอง ทีนี้ก็เอาแป้งอีกเหมือนเดิมมาค่ะมาเนี่ย contour แก้มเราเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นแป้งสีเข้มนะคะ แป้งสีเข้ม contour ใต้คางด้วยร่องแก้มด้วยคือเราต้องการหน้าเฉี่ยวๆวันนี้นะ หน้าเฉี่ยวๆเรียวๆวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย ถึงแม้ว่าหน้าเราจะกลมบักล็อกน่ารักก็ตามแต่วันนี้เราจะน่ารักแบบอมเปรี้ยวอมหวานเล็กๆนะคะทีนี้หน้าผากค่ะ อีฉันเป็นคนหน้าผากกว้างค่ะที่รัก เราก็จะลบหน้าผากกว้างของเราให้มันโหนกนูนมากยิ่งขึ้นนะคะ ลบมุมลบใดๆนะคะเนี่ยทำตามดิฉันเลยนะคะที่รักนะ เนี่ยก็แป้งค่ะแป้งอ่ะ ปัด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 ให้ใบหน้าเราละมุนละม่อมทีนี้ก็เอาแป้งอีกเฉดหนึ่งเป็นแป้งสีเบจนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีของสีผิวของอีฉันเลย ถ้าคุณใช้สูตรอีฉันคุณก็ไปหาแป้งเฉดสีของตัวคุณเองนะ่ะมาทารอบหน้า อันนี้เป็นแป้งอีกเหมือนกันค่ะ เป็นแป้งเฉดสว่าง แป้งเบอร์1เลยนะคะสำหรับตัวนี้ทุกแป้งนะคะ แป้งทุกชนิดเนี่ยทุกสีเนี่ยอีฉันเลือกแบบ มีครีมผสมครีมรองพื้นอยู่แล้วนะคะ เป็นแป้งแข็งนะคะ เพราะว่าดิฉันต้องการให้มันทนแดดทนแดดทนเหงื่อว่างั้นเถอะทนแดดทนเหงื่อทนมันนะ เพราะว่าเราไปตอนกลางวันนะทีนี้เรามาลงลิปสติกนะจ๊ะที่รัก ลงลิปสติกเราเอาสอเขียนคิ้วนะ วาดขอบปากของเราก่อนเลย แล้วก็ blend มันด้วย พู่กันน่ะนะคะ แล้วก็ลงสีนะ ลงสี ลงจากข้างนอกข้างในแล้วก็ blend ออกข้างนอกนะจ๊ะออกข้างในแล้วก็ blend ออกอันนี้เป็นชั้นแรกนะ เดี๋ยวเราจะมีชั้นที่2ในระหว่างนั้นก็เราก็มาทำคิ้วเขียนคิ้ว ปัดมาสคาร่าคิ้วอ่ะทีนี้เป็นรอบสองนะคะ รอบสองก็ blend แต้มจากข้างใน blend ออกข้างนอกเหมือนกันนะคะ เพื่อเราต้องการให้ริมฝีปากเราดูแบบว่า healthy healthy มีริมฝีปากข้างในนะคะอาทีนี้อ่ะมาเก็บขอบริมฝีปากของเราเพื่อมันจะได้ดูว่าเออปากของเราแบบเขาเรียกอะไรอะแบบเออน่ารักมากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆอ่ะทีนี้ตบท้ายด้วยไฮไลท์นะจ๊ะที่รักเออไฮไลท์ก็ตรงชะงอยจมูก ตรงสันดั้งตรงโหนกแก้มนะโหนกแก้มหน้าผากแล้วก็คางนิดนึงเพื่อความแหลมของคางเรา แล้วก็อ่ะเติมสุดท้ายลิปสติกสุดท้ายนะคะ เพื่อว่ามันจะได้ดูน่ารักน่ารักเออเพราะว่าเราต้องการแบบแดงตุยๆอ่ะแดงวัยรุ่นน่ะเออเห็นไหมเนี่ยอายุ 40 บวกนะคะอีฉัน 46 ก็ยังแต่งหน้าออกมาเป็นวัยรุ่นได้ เพราะถ้าฉันทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะอ่ะเรามาเซ็ตผมเซ็ตเผ้ากันก่อนนะ เนื่องจากอีฉันเป็นสาวผมสั้นนะ ผมสั้นนี่มันสนุกกับการเซ็ตผมมากเลย จะให้เป็นวัยรุ่นจะให้เท่ จะให้เปรี้ยว จะให้หล่อยังไงก็ทำได้นะคะ ใครสาวผมสั้นเหมือนอีฉันก็ทำเหมือนอีฉันก็ได้นะสุดแล้วแต่นะ ส่วนสาวผมยาวนะคะถ้าสาวผมยาวก็ไอจัดทรงตามอัธยาศัยเลยค่ะ จะม้วนโรหรือจะใดๆขอให้มันเป็นน่ารักกันนะคะ แต่อีฉันชอบสายเท่เออ วันนี้ขอแต่งแบบเท่ๆนิดนึงเท่ๆน่ารักน่ารักนะอันที่จริงนะเปิดอีฉันชอบมากเลยนะ เปิดหน้าผากแบบนี้มันดูเท่อะเออ ดูสวยดูเท่ดูหล่ออะเออ เออ แต่ก็เออเดี๋ยวดึงหน้าผากลงมาสักเล็กน้อย ดึงชะงอยลงมาสักนิดหน่อย ก็แล้วกัน เพื่อจะได้ไม่หล่อจนเกินไปเดี๋ยวสาวมาจีบ <laughs> ถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ในลักษณะนี้อย่างไรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้อุ๋ยในการผลิตผลงานด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ